อายุเท่าไหร่วะเด็กๆที่มึงจีบอะ เก้า
ต้อง
อายุเท่าไหร่
ผม25ครับ
ไม่ใช่เด็กเนี่ยที่มึงบอกหัวลมสีชมพูเนี่ย
อ๋อประมาณ18 19ตอนนี้แต่ต้องการกำลังเสริมพี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มาแล้วมาแล้วหลัง
ข้างหลังข้างหลัง
ตรงนี้ป่ะ
นู่นเห็นเปล่าวิ่งไปนู่นน่ะ ยิงโล่ก่อนเลย
มันตายเหี้ย ไอ้ติมเนี่ยไอ้ติมอยู่ในไอ้เหี้ยเนี่ย
เห็นไหมลูกเห็นไหมลูก ไอติมอ่ะไอติมอ่ะแม่งกวนตีน
ตายลอยคาติไอ้เหี้ย ลอยดีชิบหายสัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยกระโดดหลบดิกระโดดหลบดิเอ้ย หนีพ่องดิยิงตีนยิงตีน มาตีนมึงไอ้สัตว์
ล่วงปะ
ทำไรทำไรเพื่อนกู
ไปไปลุยเลยลุยเลย
ตีนไหนตีน ตีนมือปราบเลยสัตว์
มาเดี๋ยวถือโล่ให้
ไอ้ตีนอยู่
เวลามีคนมาปุ๊บตั้งโล่เลยทันทีทันใด
ไปยิงเราวะ ฮะ
นู่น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 ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นนั่นน่ะเห็นปะ
มือปราบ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  อีกครั้งคราวนี่มือปราบนะเว้ยดาบดำเลยสัตว์ โดนยิงอยู่โดนยิงอยู่ มันอยู่กับเพื่อนมันสองตัวเห็นป่ะ
เห็นเห็นเห็น
แต่หมวกแดงนี่ชาติหลัง
ล่วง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 
สวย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  หมวกแดงเหลือหมวกแดง
โอ้โอ้โอ้
ระวังระวังระวังไอติมระวังไอติมโดดไปโดดไปเลย
แม่งอยู่ไหนวะ
สวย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  ไอติมไอติมติมติม
อุ้ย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 ไอ้ดีมอีกแล้วแม่งอยู่ไหนวะ
โอ้ยไอ้กูไม่ช่วยกูเลยเยี่ยเย็ด
กำลังมันเลย เออเออเออ
ลงลงหน่อยติมลง อ้ากูโดนอีกแล้วไหนเนี่ย เจ๊แม่งเปลี่ยนกระเป๋าใหม่หมด ผมแรงแสบเลยสัตว์ โอ้ยอะไรยิงกูเนี่ย ผมแรงแสบเหี้ย ยิงคุยยังไงเอ้ย โอ้ยเรียบไม่ดีเหี้ยแตกเลยสัตว์ เฮ้ยมันมาเก้า ยิงกูกับ กูเป็นเป้านิ่งไอ้เหี้ยเย็ดเจ้ แป๊บนึงอย่าที่รัก ก้าวลงป่ะ
ครับครับ
ลงป่ะ
ลง
ผมแรงสาบเหี้ยเย็ดเจ้ ไอ้กูวะอ่ะ เอ้า โอ้โห สองทีแตก เหี้ย แรงสาบไอ้สัตว์ แรงสาบไอ้เหี้ยเจ๊ มาแล้วเว้ยมาแล้วยิงกูแล้วเออเย็น
พี่แฟรงค์ขอ add เฟซหน่อยดิ
ฮะ แม่ทำไมวะ มัมก็ได้
เอาจะได้มีเป็นเพื่อน
โอ้โหแต่ร้าย แอดมา ปริญญา เหี้ยผมแรงสาบยิงกูไอ้สัตว์
ไอ้นี่
เออได้
<laughs>